สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
จริงหนูเห็นแล้วแบบพี่พีต้องชอบ แล้วชอบจริงใช่ไหม
ชอบน่ารักชอบชินจัง
เอาอีกไหม
เอาอีกกล่องหนึ่งก็ได้เอาอีกกล่องหนึ่งหนูอยู่ไหนเนี่ย
ซื้อให้อีกอันหนึ่งเอาไหม แฟชั่น
<laughs> หนูซื้อตัวอะไรมา ดีๆที่หนูบอกอ่ะ ขอดูหน่อย ฮะ ไหนไหน
มันหยิบยากอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไว้พรุ่งนี้มาเราค่อยดูได้ไหมล่ะ
ใช่ ต้องมีนี่ด้วย
น่ารักเนาะ
ฮะ น่ารัก
เอาอีกกี่อัน
เอาอีกตัวเดียว
พี่จุ๋มไปนานมากเลยอ่ะจุ๋มหลงทางปะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วพี่จุ๋ม พี่พีชอบมากเลยพี่พีบอกว่าเอาอีกอันนึง
อุ้ย
ชินจังน่ารักมาก
บุ๋ม
ฮะ
เลย
อ่ะ พี่ทำยังไงด้วย
ทำยังไง
เรื่องไม่ถูก
ไหว้เหรอ
นับเท่าอายุ
เขาลดให้เหรอ
นับเท่าวันเกิดคุณบุ๋ม
อ๋อให้เกิน นับยังไง 29เหรอ
คุณไม่เกิน เออ
<laughs> อะไรเหรอ
มันเครียดนะพี่ก็จับพี่ก็
มาอยู่ตรงนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาว่า
อันเนี้ยหนูได้ตัวนี้ซ้ำดูนะ หนูได้ตัวนี้ซ้ำสองตัวได้ตัวนี้ตัวหนึ่ง
เอาคุณพีชอยู่ในนี้นะ
แล้วก็ได้ ตัวนี้ซ้ำสองตัว แล้วก็ได้ตัวนี้ซ้ำสองตัวแล้วก็ตัวนี้ซ้ำสองตัวสิ่งที่หนูอยากได้คือ
ฮะ ทำไมหนูได้ซ้ำเยอะจังอ่ะ ไม่เป็นไรนะ
พี่พีจะเพิ่งวางนะ
เฮ้ยคนเข้ามาดูเต็มเลย เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันนะ จริงๆชอบชินจังมากตั้งแต่เด็กเลยอ่ะมันเป็นการ์ตูนที่ ตอนเช้าตื่นมาก่อนไปโรงเรียนจะได้ดูในยุคเขาหนูได้ดูชินจังตอนเช้าก่อน
ฮะ
ห้ามั้งแต่ก่อนอ่ะ
มันมีกล่องสองกล่องได้กลัวแบบ ใคร ใครอีกนะ
ใช่เหรอ
ไหน
<laughs> ได้อะไรไหนโชว์สิ
ใครอีกล่ะ
หนูอยากร้องไห้
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
บอกแล้วว่าอย่าไปซื้อ โอ๊ยไม่มีดวงจริงนั่นแหละวันนี้ เห็นไหม
เดี๋ยวเขาไปเลือกให้วันหลังเราไปด้วยกัน <laughs> หนูอยู่ได้เลยนะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เนี่ย เป็นคอนเทนต์เลยอะ
ไม่เราได้ตัวนี้มากี่ตัวแล้วสามตัว
เราได้มา3 ตัวแล้ว
อะไรนะ
ได้ตัวนี้3 ตัว
เหรอไหนขอดูหน่อยสิ <laughs> หน้าเหมือนหนูเลยนะ
เอาไปขายยาก
ใครอยากได้รอเลยนะคะมีให้ F 3 2 ตัว
เขาซื้อให้หนูเขาซื้อให้หนูอีก10
ไม่เก็บเลยสักตัวได้ไหม
กล่อง
แล้วมันก็จะเสียบหางขึ้นมาสูงๆ
มันก็น่ารักดีนี่
หนูมี3 ตัว
เดี๋ยวเราเอามาจับฉลากเดี๋ยวเราเอามาจับฉลากกัน
3 ตัว เชี่ยปินแม่นมาก
ก็บอกเขาบอกว่าอะไรยา
ใครบอก
ปินแม่นมากเชื่อยัง
อะไรนะ
ปินแม่นมากเชื่อยังกูถาม
ปิ้นคืออะไร
ปินไงที่ดูให้หนูว่าปินบอกแล้วว่าให้กลับบ้านหนูบอกว่าสำเร็จไหมแล้วปินเปิดให้บอกว่าไม่ให้กลับบ้าน
อ๋อจับไม้จับไม้
เอาไปขายให้คนในไลฟ์
จับไหม
จับไม้อืม
พี่พีจับออนไลน์ไหม
ได้ นะพาเขาไปเลย
ให้คุณพีทเลือก
พี่พีจับออนไลน์
เอาแล้วให้เราให้คุณพีทไปเลือกอีก
อันเนี้ยเราเป็นคอนเทนต์ละ
น้ำให้คุณพีทให้คุณพีทเลือก
แล้วคนที่ช่วยลุ้นเราตอนนี้5,800 จริงแล้วฉันไลฟ์ขายของคนไม่รู้วันนี้ด้วยซ้ำ
เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ
ให้คุณพีทเลือกกล่องมี
อย่า อย่า อย่าเพิ่งไป
ได้อ่ะ
สี่กล่องนี้เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยว เขาจิ้มให้ดูว่าหนูจะได้ตัวที่ชอบ
แล้วพี่บอลอยู่ไหนตอนนี้
ตัว
ไม่เป็นไร
อันนี้ คิดจังน่ารักอ่ะ
เป็นบ้าเป็นบอยหมดแล้วตอนเนี้ย
แต่ชินจังน่ารักมากครับ ชินจังคอนี้ไม่เคยเห็นเลย
หมดเงิน
เชื่อไหมว่าผมไปเจอเฟซหลังฟ้านี่หลอนไม่เอาเลย
จริงๆ เจอกันแน่หนูจะไปตามหาตัวที่หนูอยากได้
<laughs> เฮ้ยเขาเลือกให้เขาเลือกให้
ที่เขาควรมีรับฝากขายนะคะ
หนูอยู่ที่ไหนอ่ะ ในแฟชั่นอ่ะ
แฟชั่น
ใช่ใช่เข้าใจตรงไหนไม่เห็นเคยไปเลย
เคยค่ะพี่พีเคยมาซื้อกับหนูอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ
พี่จุ๋ม
<laughs>
อ๋อหน้ามันปลอมไปหน่อย นี่ค่ะ
ตอนแรกบอกหนึ่งกล่องตอนแรกหนูบอกหนึ่งกล่องเหรอ <laughs>
เขารวยเพราะหนูแล้ววันเนี้ย
ตอนนี้ได้กี่กล่อง
พรุ่งนี้หนูอาจจะไปนี่นะ ซาฟารีเวิลด์ กับเด็กๆ
อ้าวไม่ใช่มาลืนเหรอ
พรุ่งนี้
ไม่จะได้ เราจะได้ถ่าย YouTube กันต่อตอนเย็นไงสองคลิป
วันไหน
วันพฤหัสไง
นี่เซตพี่พีทนี่
พี่กำลังคุยกับมอง
เห็นปะ
เฮ้ยใกล้ๆหน่อย ไอตัวที่อยู่บนต้นไม้น่ารัก ไอยตัวที่อยู่บนต้นไม้น่ารักสุดหนู
อ่ะเหลือแค่เนี่ยเหลืออย่างนี้
ไหนไหนมันคืออันไหน
นี่ไง
เอา เอาข้างบนอันที่สาม ใช่
มันอันนี้เหรอ
ใช่ ไหนไหนไหนเขาขอเลือกให้หนูเขาขอเลือกให้หนูหนูอย่ามาเปลี่ยนของเขาสิ
แน่ใจปะ เอาอันนี้
เหลือแค่สี่กล่อง
นี่หนูได้ตัวนั้นนู่น
หนูเอาไปทั้งสี่
4 3ตัว
เอาไปทั้งสี่กล่องเลย
ไม่เอา
ได้งั้นเอากล่องขวาสุด
นี่เหรอ
ใช่
เลือกคุณพีทนะ
แกะเลยจ่ายตังค์เลยแล้วแกะเลยเอาไปให้พี่เขา โอ้ย
ถ้าคุณพีทได้สิ่งที่ตัวที่ผมจะได้นะ
เขาดวงดี
ใช่ไหม
บอกเขาพี่เขาด้วยเมื่อกี้ว่าเราได้อะไรไป
<laughs>
ชินจังเยอะมาก
อุ้ย
อุ้ยชินจังตัวนี้น่ารักมาก
ไหนคะ
ใส่ชุดผู้หญิงเนี่ย
อ๋อมันนอน นี่ทุกคนมาดู
แต่ไซเนียน่ารักสุด
ทุกคนมาเป็นสักขีพยานในการแกะกล่องสุ่มของหนู
มา ใจบ้าละ พี่พีกอะชินจังพี่พีก่อนนะ
ได้ <laughs> อะไรอ่ะ
ถูกไหม
ไหนกันดูหน่อย
ของถอน
อ้าว ไหนกันดูหน่อย ตัวอยู่บนร่มปะ ร่ม
กระต่าย
ฮะ
เป็นกระต่าย
ไหนใครดูหน่อย
ก็เป็นพี่พีชเลยกระต่ายอ่ะ ตัวกระต่าย
กระต่าย
เป็นตัวนี้
ไหน
เป็นนี่เป็นตัวนี้
เออน่ารักมีเห็ดด้วยเหรอ
มีเห็ดมีไม้
มีแมวก็มีเห็ด
มีต้นไม้นี่
<laughs>
มันน่ารักทุกตัวเนี้ยอันนี้ก็น่ารัก
เออ น่ารัก
และของหนู
จริงจัง
และของหนู
หนูอยากได้ตัวไหนขอดูก่อนขอดูก่อน
หนูอยากได้ตัวไหนใช่ไหม
เออ
กลับกล้องอีกแล้ว เครียดปวดหัว จะเป็นประสาทตอนนี้ หนูอยากได้ยูนิคอร์นข้างบนนั้น นี่ เห็นปะ
อ๋อเห็นเห็นเห็น
และ หรือตัวนี้ก็ได้
แล้วหนูได้ตัวไหนมา
แล้วหนูว่าตอนนี้หนูมีตัวนี้2ตัวนั้น1ตัวข้างกลางนั้น3แล้วก็ตัวบนนั้นอีก2
ฮะ
และมีตัวนี้อีก2ตอนนี้อยากได้ตัวนี้ก็ได้หรือตัวนู้นก็ได้
ฮะ
หรือจะได้ตัวนี้ก็ยังไม่เสียใจเท่าไหร่
ใช่ไหมเขาน่ารักอยู่นะ
งั้นแกะแกะแกะ แกะเลย <laughs>
ชอบพี่เดาใช่ปะ ไป คุณพี่ได้ตัวนี้ตัวที่มาคู่คุณบุ๋ม
แล้วยูนิคอร์นต้องไปตัวไหนพี่จุ๋ม
ยูนิคอร์นเหรอ พี่ได้แล้วไปหยิบไม่ถูก
หนูตลกอ่ะ
กล่องที่พี่ไม่เลือก คุณบุ๋มไม่มีดวงอ่ะไหนคุณได้ตัวไหน
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ให้พี่ดูหน่อยสิ
ขอดูหน่อย <laughs> มันต้องตลกแน่นอนเลยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เปิด
ได้ตัวอะไรมา
กล้องตูดแน่เลย
อะไรอ่ะ
สามตัวเลย
น่ารักออก ไม่น่ารักเหรอ
พี่พี โอนเงินมาเลยค่ะโอนเงินมาบัญชีหนูเดี๋ยวนี้เลยอันนี้พี่พีท หนูมีตัวนี้เป็นตัวที่3
ได้ค่ะ ไหนไหนขอดูหน้าใกล้ๆหน่อย น่ารักออก
แต่หนูมี3ตัว
ไม่เห็นเป็นไรเลยเป็นเพื่อนกันไง หนูเอาขออีกทีขออีกที ขออีกที ขออีกทีขออีกที ขออีกที
น่ารักอ่ะ
เร็วๆอยู่ที่ร้านแล้วขออีกที อีกกล่องเดียวอีกกล่องเดียว แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
จะให้ทุกคนช่วยโหวตว่าเอาหนึ่งสองหรือสามเร็ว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  มันเหลือแค่สามกล่อง
นี่ เขายังไม่
เฮ้ยตกลงนะ
พี่พีทอ่ะ
หา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโหวตครับใจเรามีหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง
อันนี้ก่อนนะ น้ำหนักเท่ากันหมดเลยอันเนี้ย
ไอ้หนูอย่าสลับกล่องนะเรามีหนึ่งสองสามครับ
1 2 3อ่ะ
พิมพ์เลยพิมพ์เลย
ให้ทุกคนพิมพ์หมดด้วยป่ะ
เอาให้คนอะไรก่อนอันนี้
วางไว้ด้านข้างก็ได้นะครับ
เดี๋ยวอันไหนขึ้นเยอะสุดเอากล่องนั้นแหละครับ
1เยอะสุด
อุ้ย
1เยอะสุด
หนึ่งเยอะสุดอ่ะหนึ่งหนึ่งต้องหนึ่งแล้วล่ะ
หนึ่งอะจ่ายตังค์อีกแล้ว
144คนอ่ะ
ไล่พี่พีทออกไปจากกล้องดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาซื้อให้สองกล่องนี้ หนึ่ง
จุ๋ม เราเป็นฝ่ายสนับสนุนอยู่แล้วจ่ายตังค์
มา
และ
รอบนี้เดี๋ยวนะรอบนี้เบอร์หนึ่งเป็นความรับผิดชอบของเราทุกคนนะครับ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าในไลฟ์ไงแต่เขาจ่ายเดี๋ยวเขาซื้อให้
เพราะตอนนี้สองมาเต็มเลยเธอให้ฉันเอาทุกอันแล้วแหละตอนนี้ไม่ใช่ละ
<laughs> ทุกคนอยากเห็นหนูยิ้มไหม อะไรอ่ะ
ได้ยืนไม่ใช่ยูนิคอร์น
ดียัง
ก็ยัง ไม่ซ้ำละ
<laughs>
พี่จุ๋มไม่ซ้ำละ
ดีใจยัง
ได้ยืนแล้ว
หนูดีใจยัง
ผู้คนนี้
แล้วมันเหลือแค่สองกล่องอะนึกออกปะตอนเนี้ย
เอาเอาเอา
ได้คู่ไอ้คนนี้นะ
ได้ตัวประกบละ
นี่แหละคนพิมพ์
สบายใจ
สบายใจแต่ว่าสวยนะตัวประกบนะ
เลขสองเลขสองเขาซื้อให้
อะไร
เขาซื้อให้กล่องเบอร์สอง
เบอร์สองอันนี้ไม่ใช่กล่องละ399แล้วอันนี้กล่องละ599พี่พีท
เออ อ่ะได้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  <laughs> เดี๋ยวซื้อให้ <laughs> หนูตลกอ่ะ
ให้คนโบสดิ
เอาเบอร์อะไร
ให้คนโบสนะ
เบอร์สอง
นี่ทุกคนเอาเบอร์สอง
เบอร์สอง ทุกคนไม่ต้องพิมพ์เบอร์สาม
เอาเบอร์สอง
อะไรเหรอเบอร์สองอ่ะหนูถามก่อน
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเร็วๆเบอร์สอง
เดี๋ยว